ไหนคะ
เพิ่ง ยืนเฉยๆ เดี๋ยวกันลูก มาถึงตรงนี้แล้วมาถึงตรงนี้แล้ว
แปดสิบห้าโลนั่นน่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แป๊บหนึ่ง
น้องวิวหลบก่อนน้องวิวมานี่ก่อน วิวหลบก่อนโอ้โห ป๊าป๊าทำยังไงอะ ป๊าป๊าช้อนเหรอหรือว่ายังไง
เอาเอาสวอสวอ
น้องวิวหลบค่ะลูก ระวังนะคะ โอ้โห